เมื่อจบมรรคจบผลแล้วเนี่ย ก็ต้องจบ กันแบบสมุจเฉทด้วยนะหมายถึง จบมรรคจบผลแบบ 100% เลยก็คือเป็นอรหันต์เป็นพระอรหันต์ สมบูรณ์เลย ก็จากละ ไม่มีขอบเขตจำกัดนี่แหละ หลังจากนี้ต่อไปก็เหมือนเดิม ก็ใช้คำว่าละ สละ ปล่อยวาง ความไม่พัวพัน ไม่ต้องเลือก แล้วก็ไม่มีขอบเขตจำกัดเหมือนเดิม ก็เป็นการไปต่อ จริงๆการหมุนธรรมจักร ด้วยนิโรธ ก็คือคำว่าละเนี่ย ก็พาไปสู่เส้นทางพุทธมรรคอยู่แล้ว ฉะนั้นก็หมุนธรรมจักรต่อเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม ให้เน้นว่าไม่มีขอบเขตจำกัด ด้วยแล้วก็จะเข้าสู่ความเป็น อรหันต์โพธิสัตว์ไปเอง ก็คือเข้าสู่ ญาณของพระปัจเจกพุทธเจ้าหรือโพธิสัตว์มรรค ก็ละไม่มีขอบเขตจำกัดนี่แหละ หมุนธรรมจักรก็คือตรัสรู้พร้อม ละไม่มีขอบเขตจำกัดไปเรื่อยๆจนเข้าสู่ เส้นทางพุทธมรรค จากญาณที่สองเนี่ยก็เข้าสู่ ญาณที่สามคือเข้าสู่เส้นทางพุทธมรรค เมื่อเข้าสู่เส้นทางพุทธมรรคแล้วตรงเนี้ย จะกลับเข้าไปสู่ความเป็นพุทธะดั้งเดิมละ พุทธะดั้งเดิมเนี่ยที่สว่างเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ มีศีลสมาธิปัญญา แต่ที่สว่างเนี่ยเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญคือศีลสมาธิปัญญาเนี่ย คือศีลสมาธิเนี่ยมีอยู่แล้ว แต่ปัญญาเนี่ยยังไม่เคยถูกเปิดออกมาใช้ เนื่องจาก ยังไม่เคยถูกวนเวียนมาเกิด จากตัณหานำพาโดยมีอวิชชาเป็นเหตุ ปัญญาก็เลยไม่ถูกเปิดออกมาใช้ ครั้งนี้พอ เราจบมรรคจบผล ด้วยพระธรรมของพระพุทธเจ้า ด้วยนิโรธ จากคำว่าละ สละปล่อยวางความไม่ผูกพันไม่ต้องเลือกแล้วเนี่ย ศีลสมาธิปัญญาก็ครบ ก็กลับสู่ความเป็นพุทธะดั้งเดิม ตรงเนี้ย จะไม่เป็นเหตุปัจจัยละถึงตรงนี้นะ จะไม่เป็นเหตุปัจจัยละ ก็เราก็ยังคงหมุนธรรมจักร ต่อไปเรื่อยๆก็ด้วยประโยคเดิมๆนี่แหละละสละ ปล่อยวางความไม่พัวพันไม่ต้องเลือก ไปแบบไม่มีขอบเขตจำกัด ต่อไป ก็จะเข้าสู่ เส้นทางพุทธมรรคไปเรื่อยๆก็บรรลุพุทธมรรค หรือบรรลุพุทธภาวะ พุทธภาวะก็คือสภาวะ ที่พาไปสู่ความเป็นพระพุทธเจ้า พุทธมรรคก็เหมือนกันแล้วแต่จะเรียกก็คือ เป็นมรรคของพระพุทธเจ้าคือมรรคที่พาไปสู่ความเป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็บรรลุพุทธมรรคหรือบรรลุพุทธภาวะเหมือนกัน ก็ยังคงละ หรือด้วยประโยคที่ให้ไว้เนี่ย สละปล่อยวางความไม่ผูกพันไม่ต้องเลือกตามด้วยไม่มีขอบเขตจำกัดไปเรื่อยๆ ก็เข้าสู่ พระธรรม อันไม่มีข้อจำกัด ไม่มีขอบเขต ไม่เคยได้รู้จักมาก่อน ก็คือ พระธรรมแห่งพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในขณะที่เราเข้าสู่พุทธมรรคแล้วเนี่ยกลับสู่ความเป็นพุทธะดั้งเดิมแล้วอ่ะ เขาจะไม่แบ่งของเขาไปเองโดยอัตโนมัติเลย จะเสมอภาคเรียกว่ามหาปัญญาแห่งความเสมอภาค ทุกประโยคที่เราดำริทุกประโยคที่เราหมุนธรรมจักรเนี่ย เขาจะไม่เลือกเขาจะไม่เลือกแล้ว ทุกชั้นภูมิทุกดวงจิตที่มีดวงจิต หรือมีความยึดติด ในธาตุทั้งสี่มีความยึดติดในธาตุทั้งหลายเนี่ย ก็คือจะได้รับทั่วถึงเหมือนกันหมด เสมอภาคโดยที่ไม่ต้องไป ดำริแล้วว่าไม่ต้องแบ่งหรืออะไรเขาจะไม่แบ่งของเขาเองเลย ทีนี้ก็มาถึงตรงพระธรรมแห่งพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พอเข้าสู่พระธรรมแห่งพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ก็ยังคงหมุนธรรมจักรเหมือนเดิม ไปแบบไม่มีขอบเขตจำกัด เหมือนเดิมไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเมื่อไหร่ สิ่งที่ไม่มีขอบเขตจำกัดเนี่ย ยังไม่ถึง จากการหมุนธรรมจักรของเราเนี่ยยังไม่ถึง ไม่มีขอบเขตจำกัด ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงก็เหมือนกับว่าที่เราเคยได้ยินของ พระอวโลกิเตศวรน่ะ หรือพระแม่กวนอิมเนี่ยมหากรุณาของท่านเนี่ยยังไม่ถึง นี่แหละ เมื่อเข้าสู่พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเราก็หมุนธรรมจักรไปเรื่อยๆ ไม่มีขอบเขตจำกัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะเข้าสู่ความยังไม่ถึงไปเอง พอเข้าสู่ความยังไม่ถึงเนี่ย การหมุนเนี่ย ขอบเขตจำกัดมันจะหมดไปหมดไปหมดไปจนกระทั่ง เต็ม เต็ม หรือบริบูรณ์ ไม่ใช่ไม่เรียกบริบูรณ์เรียกว่าสมบูรณ์ดีกว่า ใช้คำว่าสมบูรณ์ สมบูรณ์ ของพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนี่แหละ จึงจะสำเร็จพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรู้ เรียกว่าตรัสรู้ ตรัสรู้ในพระธรรม ที่ไม่มีข้อจำกัด ไม่มีขอบเขตไม่เคยได้รู้จักมาก่อน เฉพาะพระพุทธเจ้ากับพระพุทธเจ้าเท่านั้นตรัสรู้ อธิบายถึงตรงนี้ น่าจะเข้าใจว่าตรัสรู้อะไรนะครับ ก็คือตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ ก็จะละคำเดียวเนี่ยก็สามารถ เข้าสู่ ญาณที่สามคือ พุทธมรรคหรือพุทธญาณ หรือพุทธภาวะแล้วก็ เข้าสู่ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วก็สำเร็จพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็จาก คำว่าละ สละ ปล่อยวางความไม่ผัวพันไม่ต้องเลือก ประโยคไหนก็ได้ ดำริเหมือนเดิมแล้วก็ไม่มีขอบเขตจำกัด ก็ ประมาณนี้ครับแต่ทีเนี้ย ในการที่ เมื่อเราเข้าสู่ ปัจเจกพุทธญาณหรือญาณที่สองเนี่ย หรือโพธิสัตว์มรรค เราหมุนธรรมจักรไปเรื่อยๆ ก็จะเริ่มเป็นพุทธเกษตรแล้ว จะเป็นพุทธเกษตรของตัวเองพุทธเกษตรของตัวเองเนี่ยจะเริ่มมีขึ้น เราก็ในขณะที่เราหมุนธรรมจักรไปเรื่อยๆเนี่ยก็ทะลุญาณที่2ญาณที่3ไปเนี่ย พุทธเกษตรของเราก็จะ เรียกว่า เต็ม 100% หรือว่าสมบูรณ์นั่นแหละ ก็มีพุทธเกษตร เป็นของตนเองละ เมื่อพุทธเกษตรเต็มสมบูรณ์ ในขณะที่เราหมุนธรรมจักรไปเรื่อยๆพุทธเกษตรก็ค่อยๆบริสุทธิ์ขึ้นเรื่อยๆเรียกว่าการหมุนธรรมจักรก็ทำให้พุทธเกษตรบริสุทธิ์ไปด้วย บริสุทธิ์ไปกับที่เรา หมุนธรรมจักร เข้าสู่พุทธมรรคเข้าสู่ พุทธภาวะบรรลุพุทธมรรคบรรลุพุทธภาวะ เข้าสู่พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนี่แหละ ทีนี้ท่านที่เป็น ภาคทิพย์เทวดาเทพพรหมอยู่แล้วเนี่ย มีพุทธเกษตรเป็นของตนเองนะ ก็จะมี ผู้ติดตาม เรามานั่นแหละเรียกว่าบริวารหรือผู้ติดตามหรือเรียกว่า สาวกก็ได้ แล้วแต่จะเรียก เมื่อเราหมุนธรรมจักรไปเรื่อยๆเราจากโพธิสัตว์ก็เป็นมหาโพธิสัตว์ พอเข้าสู่ความเป็นพุทธะก็เป็นพุทธมหาโพธิสัตว์ ผู้ที่ติดตามโปรดร่วมกับเรามาก็จะเป็นโพธิสัตว์ไปด้วย ถึงตรงนั้นก็ไปเป็นประธาน ก็หมุนธรรมจักรก็ถ่ายทอดพระธรรม ของพระพุทธเจ้านั่นแหละ ให้กับผู้ที่เขาติดตามเรา ในพุทธเกษตร ก็เป็นประธาน ถ่ายทอด พระธรรมของพระพุทธเจ้า ถ่ายทอดจนเข้าถึงพระธรรมแห่งพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั่นแหละเพราะว่า เราเดินมาแล้วเราผ่านมาทุกญาณแล้ว เรียกว่าเอกพุทธญาณของพระพุทธเจ้าเนี่ยทั้งสามญาณรวมเป็นเอกพุทธญาณญาณเดียว เราผ่านมาหมดแล้วเราก็สามารถที่จะถ่ายทอด ให้กับผู้ที่ติดตามเราที่โปรดร่วมกับเรามา ไปแบบเดียวกับเราก็คือ เป็นเหมือนกัน พาเขาเข้าสู่พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้เหมือนกัน ทีนี้ในส่วนของการที่จะช่วยกันรื้อขนสรรพสัตว์เนี่ยจริงๆแล้วงานสำคัญที่สุดก็คือ งานรื้อขนสรรพสัตว์นั่นแหละรื้อขนสัตว์นี่แหละ เป็นงานที่สำคัญที่สุดของพระพุทธเจ้าท่าน ถึงแม้เราจะเป็นประธานอยู่พุทธเกษตรแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราช่วยงานรื้อขนสรรพสัตว์รื้อขนสัตว์เนี่ย ช่วยงานพระพุทธเจ้าเราก็แบ่งภาคลงมาเกิด เป็นมนุษย์ก็ได้ การลงมาเกิดเนี่ยก็เหมือนกับว่าต้องมาเริ่มต้น ขบวนการปฏิจจสมุปบาทใหม่ ก็คือเริ่มจากอวิชชานั่นแหละ แล้วก็เริ่ม จากอวิชชาก็เป็นสังขารก็เริ่มปรุงแต่งแล้วเกิดวิญญาณวิญญาณจริงๆก็คือจิตนั่นแหละ จึงมีวิญญาณแล้วก็มีนามรูปนามรูป ก็คือขันธ์ห้ารูปนามก็คือกายจิต รูปก็คือ กาย จิตก็คือวิญญาณ เวทนาสัญญาสังขารเนี่ย ก็คือใจนี่แหละ พูดง่ายๆ ก็ครบองค์ประกอบเนี่ยก็เวียนว่ายตายเกิดไปตามนั้นในขณะที่แบ่งภาคลงมา ก็ต้องมาเรียนรู้ จนได้พบพระธรรม ของพระพุทธเจ้า สามารถ ที่จะ ปล่อยวางหรือละสละปล่อยวางหรือไม่ต้องเลือก ก็คือละสละปล่อยวางความไม่ผูกพันไม่ต้องเลือกได้เมื่อไหร่ก็ มรรคสามัคคีก็บังเกิด เมื่อมรรคสามัคคีบังเกิด ก็จบมรรคจบผล ก็ดับวงจรปฏิจจสมุปบาท ก็เข้าสู่ความเป็นพระอรหันต์แบบสมุจเฉท เพราะถ้ายังเป็นอรหัตตมรรคอยู่เนี่ยก็เหมือนกับว่า ปล่อยวางขันธ์ห้าได้แล้ว แต่วงจรปฏิจจสมุปบาทยังอยู่อ่ะ มันก็ยังมีความคิดอยู่นิดหน่อยยังมีตัวรู้อยู่ยังมีจิตอยู่ ถ้ายังมีจิตอยู่มันก็เป็นกรรม เพราะจิตมันก็เกิดมาจากวงจรปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละ กรรมดีก็กรรมกรรมไม่ดีก็กรรมฉะนั้นอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะนิพพานไม่ใช่ที่จิต มันต้องวงจรปฏิจจสมุปบาทดับความเป็นจิตไปด้วยถึงจะนิพพาน ส่วนรายละเอียด ที่มากกว่านี้ก็เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาส คุยกันค่อยถ่ายทอดก็ได้ ก็ในการต่อไปเนี่ยจากจบมรรคจบผลเนี่ยให้หมุนธรรมจักรไปเรื่อยๆ ก็เป็นการดับรอบวงจรปฏิจจสมุปบาทไปเรื่อยๆด้วยเพราะว่าการที่เราจบมรรคจบผลไม่ใช่ว่าวงจรปฏิจจสมุปบาทนะหมดไปทีเดียว คือ ไม่ไปเกิดแล้วไม่ไปเวียนว่ายตายเกิดแล้ว ไม่ปรุงแต่งแล้วไม่เกิดวงจรปฏิจจสมุปบาทขึ้นแล้วยุติวงจรปฏิจจสมุปบาทในปัจจุบันแล้ว แต่จากอดีตชาติที่เราผ่านมานับภพนับชาติไม่ได้เนี่ย เขาเรียกว่ามันเป็นวงจรปฏิจจสมุปบาทอดีตหรือกรรมในอดีตเนี่ยมันยังอยู่ ฉะนั้นในขณะที่เราหมุนธรรมจักร ไปเรื่อยๆเข้าสู่ญาณที่2ญาณที่3เนี่ยวงจรปฏิจจสมุปบาทจากอดีตมันก็จะถูกดับไปเรื่อยๆดับไปเรื่อยๆ จะไปหมดกันจริงๆก็คือสำเร็จพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั่นแหละ หมดกันจริงๆอะนะ ฉะนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้า พระองค์เนี่ย ทรง ตั้งพระทัยไว้ก็คือทุกดวงจิตเนี่ยต้องสำเร็จพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเหมือนเหมือนกันทั้งหมด ความเป็นจิตก็จะไม่เหลือ เมื่อจิตไม่มีแล้ว ไม่มีการเกิดไม่มีการดับแล้ว ก็ว่างอยู่อย่างนั้น ด้วยความเป็นกลางที่ไม่มีที่สิ้นสุด ก็ประมาณนี้ครับ